สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตะวันตกดินวันนี้ จะแวะ แวะพักทักทายวัดไทยสุชาดา เป็นวัดใหม่ ซึ่งย้ายมาจากศูนย์ปฏิบัติธรรมจารึกที่นอร์ทฮอลลีวูด ห่างจากวัดไทยลอสแอนเจลิสประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ตะวันตกดินนกบินไป ดูแล้วแบบ อืม บรรยากาศนะคะ ร่มยืน ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ อาการดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ก็มีนิดนึงนะ นิดเดียวแค่นั้นแหละ วันนี้จะมาทำหน้าที่จัดสวนนะคะ นี่คือวัดไทยสุชาดานะคะ สถานที่ใหม่ นี่เลยค่ะ หาที่จอดรถกันนะคะ โอเค อู้ อยู่บนภูเขาหนาวเหมือนกันนะเนี่ย บรรยากาศนะคะ นี่พรุ่งนี้จะมีงาน สบายดีเอ้ย บุญจันทร์เอ้ย สบายดีเอ้ย พามาเบิ่งวัดใหม่ เพิ่นย้ายมานี่เด้ วัดไทยสุชาดา นี่ มื้ออื่นสิมีแขกผู้ใหญ่มาเนาะ นี่ น้องสิมาจัดสวนเอ้ย มีหน้าที่มาจัดสวน โอเคเนาะ จัดสถานที่ไว้ละ อยู่เมืองซันวาเล่เอ้ย คันได้มาก็แวะเด้อ โอเค เดี๋ยวจอดรถกันนะคะ บาย